สวัสดีครับพบกับกระผมอีกแล้ววันนี้กับทนายบอลครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับ ครอบครัวนะครับเกี่ยวกับครอบครัวนะครับ ว่า สามี ขโมยเงินภรรยาภรรยาขโมยเงินสามี จะมีความผิดข้อหาลักทรัพย์หรือมีโทษจำคุกหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาเจาะลึกกันคลิปนี้ครับ เชื่อว่าเคยเกิดขึ้นกันทุกบ้านภรรยาลัก เงินของสามีสามีลักเงินของภรรยานั้นนะครับ คือ อันเรื่องนี้นะครับ ต้องพูดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก่อนนะครับได้กำหนด ให้ทรัพย์สิน ที่สามีหรือภรรยา ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรส ต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์เท่ากันนะครับตลอดถึงสิทธิและหน้าที่การบริหารจัดการร่วมกัน ตามมาตรา 1465 ถึงมาตรา 1493 นะครับ ก็คือ หากเป็นทรัพย์สินทำมาหาได้ มาในระหว่างสินสมรสหรือเป็นสินสมรสทำมาหาได้ด้วยกันในระหว่างสมรสนะครับก็ ผัวเมียมีสิทธิ์ทั้งคู่มีสิทธิ์เท่ากันนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ส่วน แนวคิดนี้จะนำมาใช้ในคดีอาญาด้วยหรือไม่นะครับเดี๋ยวเรื่องนี้มีคำตอบแม้ในสายตาของคนอื่นหรือคนทั่วไปประชาชนทั่วไปชาวบ้านทั่วไปคิดว่าสามีภรรยาเป็นคนคนเดียวกันนะครับแต่ในทางกฎหมายอาญา ไม่ได้มองเช่นนั้นนะครับกฎหมายอาญา ยังคงมองว่าการลักทรัพย์ของสามีภรรยา นะครับยังคงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 334 ผู้ใด เอาทรัพย์สินของผู้อื่นหรือที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์นะครับ ดังนั้นการที่สามีขโมยเงินภรรยาหรือภรรยาขโมยเงินสามีนะครับผู้กระทำความผิดนี้ย่อมมีความผิดฐานลักทรัพย์โดยไม่มีข้อยกเว้นแต่อย่างใดนะครับ โดยหลักแล้วคือต้องรับโทษนะครับ ตามมาตรา 334 แต่ ถ้าหากเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สิน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 71 นะครับ ก็ได้บัญญัติเรื่องนี้เพิ่มเติมไว้ว่าในความผิดที่ได้บัญญัติไว้ในมาตรา 334 ถ้าเป็นการกระทำที่ สามีกระทำต่อภรรยาหรือกระทำต่อสามีผู้กระทำไม่ต้องรับโทษ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องดูพฤติการของแต่ละคดีว่า ในระหว่างที่ลักขโมยนั้นจดทะเบียนสมรสกันหรือไม่ เป็นคู่สมรสกันหรือไม่แยกกันอยู่หรือไม่ทะเลาะกันหรือไม่มีเหตุฟ้องหย่ากันหรือไม่หรืออยู่ในระหว่างที่ฟ้องหย่าแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า และแยกกันอยู่ต้องดูพฤติการแต่ละคดีไปนะครับเพราะว่ามาตรา 71 นี้ไม่สามารถนำมาใช้ได้ในทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นให้ระวังไว้สิ่งที่คุณต้องโดนแน่ๆในกรณีที่ ลักเงินสามีหรือลักเงินสามีหรือสามีลักเงินภรรยาอันดับแรกหากไปภรรยาหรือสามีไปแจ้งความดำเนินคดี สิ่งที่ โดนแน่ๆก็คือ โดนดำเนินคดีตำรวจหรืออัยการก็ยังคงส่ง สำนวนฟ้องคดีต่อศาลส่วนศาลจะมีความเห็นพิพากษาตามข้อเท็จจริงในทางนำสืบว่าจะมีความผิดหรือไม่มีความผิดนั้นอยู่ที่การนำสืบของจำเลยนะครับ สุดท้าย ก็ต้องมีการฟ้องคดีเสียประวัติมีความผิดตามกฎหมาย แต่ ศาลต้องดูพยานหลักฐานทั้งหมดว่า ได้รับการยกเว้นโทษตามมาตรา 71 หรือไม่ หากภรรยาหรือสามีไม่ยอมมีพฤติการที่อยู่ในระหว่างหย่าร้างทะเลาะกันแต่ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนหย่ารูอยู่ในระหว่างการฟ้องหย่าอยู่ในระหว่างการฟ้องชู้แบบนี้สุ่มเสี่ยงที่จะติดคุกสูงนะครับ เพราะฉะนั้น หากไม่จำเป็นก็อย่าถักกระทำเด็ดขาดเพราะหากคนในระหว่างที่ดีกันก็เชื่อเหลือเกินว่า อะไรก็ดีกันหมดแต่หากเกิดทะเลาะหรือไม่รักกันแล้ว อันนี้มันก็สามารถเป็นช่อง สู่ความ หายนะได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อกฎหมายพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับ ซึ่งกฎหมายก็ให้การยกเว้นโทษไว้แต่ต้องดูข้อเท็จจริงแต่ละคดีไปนะครับความผิดที่ได้รับการยกเว้นโทษนะครับตามมาตรา 71 วรรคหนึ่งนั้นต้องมีลักษณะนะครับ 1. ต้องเป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันนะครับ 2. ทรัพย์ที่ถูกขโมยต้องเป็นทรัพย์ระหว่าง สามีหรือภรรยาเท่านั้น ไม่มีบุคคลอื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยนะครับ การยกเว้นโทษต้องเป็น กรณีความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เฉพาะ ที่ไม่มีการข่มขู่หรือใช้กำลังประทุษร้าย และต้องไม่เกิดอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตายนะครับนี่คือหลักเกณฑ์นะครับที่จะเข้ามาตรา 71 นะครับลองไปเปรียบเทียบพิจารณากันดูนะครับเพราะฉะนั้น ยังไงนะครับก็ต้อง มีความผิดตามกฎหมายอยู่แล้วส่วนจะศาลจะพิพากษาหรือ ลงโทษ ยกเว้นโทษหรือ ลงโทษอันนี้ก็อยู่ที่ดุลยพินิจและอยู่ที่การนำสืบพยานในชั้นศาลแต่สิ่งที่ท่านต้องเสียแล้วเมื่อเป็นจำเลยก็คือ1ต้อง โดน ปั๊มลายนิ้วมือ เสียประวัติโดนส่งฟ้องนะครับ ยิ่งถ้าเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ ของรัฐเป็นข้าราชการก็อาจจะถูกพักงานหรือถูกไล่ออกก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับถึงเป็นกฎหมายภายในครอบครัวเพราะฉะนั้นฝากเตือนไว้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้องพิจารณาตามพฤติการเหมือนที่ผมพูดมาว่า ในระหว่างที่ลักขโมยนั้นอยู่ในระหว่างอะไรอยู่ในระหว่างการฟ้องหย่าการฟ้องชู้หรือยังรักกันดีแต่แค่ทะเลาะกันและต้องดูด้วยว่า ฝ่าย ผู้เสียหาย ซึ่งเป็นสามีหรือภรรยานั้น ยอมความไหมยินยอมไหม อันนี้ต้องดูด้วยนะครับ ว่าพฤติการเป็นแบบเช่นนั้นไหมถ้าไม่พฤติการ ไม่ได้เป็นแบบเช่นนั้นและก็ไม่เข้าตามมาตรา 71 เหตุยกเว้นโทษอันนี้ก็เสี่ยงคุกหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับ คลิปเล็กๆน้อยๆสำหรับเตือนพ่อบ้านแม่บ้านว่าเวลาเจอเงินก็อย่า ขโมยขอตรงๆนะครับเพราะว่าหากมันเป็นคดีความขึ้นมาแล้วมันไม่ใช่เรื่องสนุกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและหากใครจะปรึกษาเกี่ยวกับข้อกฎหมายหรือ ปัญหาเกี่ยวกับด้านกฎหมาย ไขข้อข้องใจเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆนะครับก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาทางช่อง YouTube และก็ทาง Facebook Fanpage ทนายบอลนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ คนที่เข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อให้ยอด Subscribe เยอะๆหน่อย นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ